ก็กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักในหน้าช่องเทพบอลกันด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอเจอกับเบนซ์เหมือนเช่นเคยนะครับในวันเสาร์ห้ามเหงากันโดยเด็ดขาดวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ที่เบนซ์วางไว้ให้ สาม คู่ก็น่าจะอิ่มเอมเปรมปรีกันไปพอสมควรนะครับสามคู่เมื่อวานที่วางไว้ให้ก็พลาดไปแค่คู่เดียวเท่านั้นอย่างคลับบูธทำได้เสมอ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกสองคู่เมื่อวานนี้ที่วางไว้ให้เป็นบอลกระชับมิตรก็จะมองที่ลิเวอร์พูลแล้วก็ลองไปที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังผลงานในหน้าช่องสามคู่เมื่อวานนี้พลาดหนึ่งและก็หอมหวานไปอีกสองคู่ส่วนแนวทางในบ้านเมื่อวานนี้นะครับก็จุกๆบวกๆกันไปสำหรับพี่ท่านใดที่ติดตามเบนซ์ไปเมื่อวานนี้วันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับในหน้าช่องจะหยิบยกมาพูดคุยอยู่สามคู่ด้วยกันจะมีคู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปมองกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมบทความวิเคราะห์วิจารณ์กับเบนซ์เทพบอลในหน้าช่องแบบนี้นะครับก็จะฝากพี่ๆ เอฟ ซี กันไว้ด้วยสำหรับวันเสาร์นะครับโปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างที่จะคับคลั่งเป็นเปี่ยมไปด้วยความน่าสนใจไม่ว่าจะช่วงบ่ายๆเลยเป็นบอลออสสายบอล สี่สิบห้า นาทีแรกเบนไม่อยากให้พลาดเลยรวมไปถึงแนวทางประจำวันที่จะหยิบยกวางไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นตัว เอส วี พี ตัวขนมหวาน สิบ เค แล้วชุดอัลบั้ม สาม ชุดอัลบั้ม สี่ ที่จะวางไว้ให้พี่ๆ เอฟ ซี อยากให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านในหน้าช่องที่ติดตามกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเข้ามาบวกเข้ามาจุกไปด้วยกันนะครับเข้าครอบครัวเบนซ์ง่ายนิดเดียวเองนะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าหรืออีกหนึ่งช่องทางเบนซ์จะวางไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับจะปักหมุดไว้ให้ตามกันเข้ามาได้เลยนะครับเรียนเชิญพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวเบนซ์จะไปรอในครอบครัวเลยและอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญนะครับเบนซ์ขอฝากไว้ด้วยสำหรับพี่ท่านใดที่รับฟังรับชมกันอยู่ตอนนี้ท่านใดยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เบนซ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ทีมงานเทพบอลหรือเบนเทพบอลทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆวันแบบนี้นะครับเหมือนที่เบนซ์บอกครับวันนี้วันเสาร์ห้ามเหงากันโดยเด็ดขาดวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไม่รอช้าประเดิมหัวคู่แรกเบนซ์ขอมองโอลิมปิกนัดที่สองกันเลยนะครับเป็นโอลิมปิกแข่งที่ฝรั่งเศสนะครับโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คิกออฟเวลา สองทุ่มตรงเลยหรือ ยี่สิบนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น จะเป็นอาร์เจนตินานะครับเจอเจอกับทางอิรักนะครับก็ต้องบอกว่าก่อนเกมในหน้าเสือนะครับยอมรับว่าอาร์เจนตินาวันนี้หลังชนฝาเพราะนัดแรกมีดามงดราม่ากันแบบว่าอีหยังวะเจอกับโมร็อกโกแล้วก็พอจบดามงดราม่าเป็นการแพ้โมร็อกโกมาสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางอิรักนะครับผมนัดล่าสุดคือนัดเปิดโอลิมปิกเป็นการชนะมาสองประตูต่อหนึ่งเหมือนกันนะครับชนะยูเครนมาสองประตูต่อหนึ่งเหมือนกันก่อนเกมคู่นี้เขามองว่าเป็นทางอาร์เจนตินาที่ มีเขาเรียกว่าศักยภาพที่ดีกว่านะครับดูเป็นต่ออิรักนะครับต้องทำประตูถึงสองลูกค่อยจะได้เฮเต็มๆต้องบอกว่าลูกทีมของอ่ามัสเคลาโนนะครับผมหลังชนฝามากๆสำหรับนัดนี้คือต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับถ้าออกเสมอหรือว่าแพ้ในนัดนี้โอกาสที่อาร์เจนตินานะครับเต็งหนึ่งของทัวร์นาเมนต์โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ มีโอกาสที่จะตกรอบสูงเหมือนกันนะครับซึ่งอิรักนัดนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรหนักมากนะครับเพราะว่าถ้าเราจะมาเปรียบเทียบจากชื่อชั้นนักเตะมาเปรียบเทียบจากศักยภาพทีมต้องเป็นรองอาร์เจนตินามากซึ่งอาร์เจนตินานัดแรกดูดามงดราม่ามากับโมร็อกโกก็ตามจริงแต่ว่าด้วยรูปแบบการเล่นนะครับสไตล์การทำทีมของมัชเชลโน่นะครับศักยภาพนักเตะอย่างยูเนียนอัลวาเรสนะครับโอตาเมนดี้อย่างนี้นะครับยังมีศักยภาพนักเตะที่ดูดีกว่าซึ่งในกระแสเปิดมาแบบนี้เบนยังมองว่าอาร์เจนตินายังไว้เนื้อเชื่อใจได้หนึ่งประตูมาไวรอไหลประตูที่สองได้เลยนะครับโอลิมปิกคู่แรกเบนแนะนำเลือกเชียร์ทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาวันนี้การันตีมีสองเมล็ดให้รับชมกันอย่างแน่นอนเลือกเชียร์อาร์เจนตินาเป็นฟุตบอลคู่แรกที่น่าเชียร์ในหน้าช่องประจำวันนี้ และเราไปมองกันต่อในฟุตบอลคู่ที่สองที่น่าเชียร์ก็ยังมองที่บอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ กันเหมือนเช่นเคยอีกหนึ่งคู่ในกลุ่ม A คิกออฟเวลา สองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นหรือเวลาตีสองตรงเลยนะครับแล้วเอาอ่างเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสนะครับจะเจอกับทางกรีนีนะครับก่อนเกมในหน้าเสือคู่นี้เปิดมาให้เจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสนะครับเปิดมาดูดีกว่าคือต้องบังคับชนะแล้วทำสกอร์ห่างถึงสองลูกค่อยจะได้ยิ้มหวานๆค่อยจะได้เฮเต็มๆคู่นี้ก็ต้องบอกว่าด้วยผลงานในนัดแรกนะครับเราไม่ต้องคิดหนักคิดเยอะหรอกเบนเชื่อว่าฝรั่งเศสวันนี้ถ้ามาเร็วยังไงไหลลูกที่สองไหลลูกที่สามแน่เพราะว่าด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นของนัดแรกที่เจอเจอกับทางสหรัฐอเมริกาเป็นทางฝรั่งเศสที่ชนะสหรัฐอเมริกามาสามประตูต่อศูนย์รูปแบบการเล่นรูปแบบการเข้าทำเป็นทางฝรั่งเศสที่ดูโดดเด่นมากซึ่งกินีวันนี้นะครับผลงานก็ค่อนข้างที่จะดูไม่ดีในนัดแรกเหมือนกันนะครับนัดนี้อาจจะเป็นหลังชนฝาก็ตามจริงแต่ถ้าเรามาเปรียบเทียบกับผลงานและฟอร์มการเล่นนะครับนัดแรกก็เป็นทางแพ้นิวซีแลนด์มาสองประตูต่อหนึ่งนะครับด้วยกระแสณสื่อต่างประเทศที่เปิดมาแบบนี้และด้วยการเป็นเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสแล้วด้วยนะครับคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมก็ต้องยกให้กับฝรั่งเศสที่มีความดุดันมีทีเด็ดที่ขาดในการเข้าทำกว่าแล้วศักยภาพนักเตะก็ดูโดดเด่นกว่ากินีเป็นจำนวนมากเลยนะครับในที่นี้เบนยังมองว่ากระแสเปิดมาแบบนี้สื่อต่างประเทศยกหยวนมาแบบนี้ยังไงเลือกเชียร์ฝรั่งเศสเม็ดแรกมาไวไหลเม็ดที่สองเพื่อจะเฮเต็มๆได้เลยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คู่ที่สองกลุ่ม A เบนแนะนำเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างฝรั่งเศสวันนี้จะเก็บสามแต้มได้อีกแล้วจะทำสกอร์เลยกำแพงที่ตัวเองเปิดมาอย่างแน่นอนเลือกเชียร์ฝรั่งเศสเป็นฟุตบอลคู่ที่สองที่น่าเชียร์ และเราไปมองกันต่อในฟุตบอลคู่ที่สามที่น่าเชียร์ในหน้ากล้องกับเบนเทพบอลวันนี้ยังอยู่ที่โอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ กันเหมือนเช่นเคยและจะมองไปที่กลุ่มดีระหว่างญี่ปุ่นจะเจอเจอกับทางมาลีนะครับคิกออฟเวลาตีสองตรงเหมือนกันนะครับก่อนเกมคู่นี้ในหน้าเสือเขามองว่าเป็นทางญี่ปุ่นที่ทำผลงานได้ดีกว่าวันนี้เลยเปิดมาดูเหนือกว่ามาลีอยู่เล็กน้อยคือโจทย์ญี่ปุ่นวันนี้คือต้องบังคับชนะสถานเดียวค่อยจะได้เฮเต็มเสียงนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานในนัดแรกของโอลิมปิกทั้งสองทีมมันช่างแตกต่างกันซะเหลือเกินเพราะว่าญี่ปุ่นนะครับถล่มทางปารากวัยมาห้าประตูต่อศูนย์คุณภาพแนวรุกค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะครับโดยภาพรวมเลยศักยภาพนักเตะถือว่าญี่ปุ่นดูดีแบบสุดๆเลยนะครับผลิตสกอร์ไปถึงห้าลูกแล้วคุณภาพแนวรับนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวและก็ดูดีแบบสุดๆนะครับนัดแรกเจอปารากวัยก็ไม่เสียประตูมาเลยส่วนทางมาลีนะครับผมนัดแรกทำมาได้แค่หนึ่งแต้มเท่านั้นเองนะครับคือการเสมอกับอิหร่านมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานโดยภาพรวมก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับไม่ว่าจะรูปแบบการเล่นหรือว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับทีเด็ดที่ขาดในการเข้าทำนะครับโอกาสการผลิตสกอร์มีสูงแต่ว่าทำประตูไม่ได้เองแล้วก็มาเสียให้กับอิหร่านนะครับก็เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งด้วยตารางคะแนนตอนนี้นะครับญี่ปุ่นถือว่าโอเคแบบใช้ได้เลยนะครับมีสามแต้มนะครับนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มดีอยู่ส่วนทางมาลีนะครับมีอยู่หนึ่งแต้มอยู่ลำดับที่สามเอาจริงๆแล้ววันนี้เบนซ์มองว่าถ้ามองจากศักยภาพทีมรวมไปถึงสื่อณต่างประเทศเปิดมาแบบนี้ก็ต้องยกให้ญี่ปุ่นแหละครับเป็นเต็งหนึ่งของกลุ่มดีเชื่อได้ว่าวันนี้ญี่ปุ่นจะเก็บสามแต้มได้แล้วเป็นหกแต้มนะครับแล้วการันตีการเป็นจ่าฝูงต่อไปคู่นี้ก็ไม่ต้องคิดหนักก็ไม่ต้องคิดเยอะเบนซ์ยังมองว่าด้วยศักยภาพนักเตะด้วยศักยภาพทีมรวมไปถึงความดุดันของนักเตะญี่ปุ่นในชุดนี้ค่อนข้างที่จะมีดีกรีค่อนข้างที่จะมีคุณภาพสูงเต็มเปี่ยมเหมือนกันฟุตบอลคู่ที่สามที่น่าเชียร์ในคู่ที่สามเบนซ์แนะนำให้เลือกเชียร์ญี่ปุ่นอยู่ยี่สิบสามวันนี้จะเบียดชนะมาลีได้เป็นอย่างน้อยแล้วเก็บสามแต้มแล้วก็ไปบวกกับนัดแรกเป็นหกแต้มเต็มแล้วก็อยู่จ่าฝูงในกลุ่มดีต่อไปเลือกเชียร์ญี่ปุ่นสวยจัดๆนะครับนี่คือฟุตบอลสามคู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับคู่แรกมองว่าอาร์เจนตินาวันนี้ดูดีนะครับหลังชนฝายังไงต้องเก็บสามแต้มแน่ๆลูกแรกมาไวรอลูกที่สองได้เลยนะครับคู่ที่สามเลือกเชียร์เจ้าบ้านเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสก็เป็นอีกคู่ที่มองว่าลูกแรกมาไวรอไหลลูกสองได้เลยแล้วปิดท้ายเลือกเชียร์ที่ญี่ปุ่นยังไงด้วยคุณภาพนักเตะด้วยคุณภาพทีมดูดีกว่าทางมาลีมากๆนะครับสุดท้ายนี้เหมือนเช่นเคยนะครับพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่นอกเหนือกว่าในหน้าช่องแบบนี้นะครับแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง อย่าลืมว่ามี at sign นำหน้าแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไม่ว่ามาจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว